โหลโหลโถโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกมเกมเกม Ride ทู นะครับ <laughs> นึกชื่อเกมเป็นพัก <laughs> เออเกม Ride ทู หรือว่า Ride ภาคสองนั่นแหละนะครับก็วันนี้เราก็จะมาเล่นรถที่โคตรไม่แรงเลยนะครับจะว่าแรงไปก็ไม่ถือว่าแรงมากสักเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเป็นทรงแบบเตี้ยๆแต่เป็นรถที่แบบว่าเร็วโคตรๆอะไรประมาณนี้นะครับก็คันนั้นก็คือมาจะให้ดูกันเลยเดี๋ยวผมเลือกสนามรอก่อนเลยดีกว่านะฮะเลือกสนามรอก่อนเลยนี่คันที่เราจะมาเล่นวันนี้ก็คือ Hayabusa ครับผมนะฮะ Hayabusa นี่เป็น top speed ที่แบบว่าสูงโคตรเลยนะครับคราวนี้มาดูรถญี่ปุ่นที่เร็วที่สุดหรือว่าดีที่สุดกันบ้างนะครับรถที่ดีที่สุดนะตอนนี้ที่มีค่า พี พี มากที่สุดนะตอนนี้นะครับก็คือ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน Concept นะฮะอืมดูเหมือนไม่ค่อยอะไรเนาะแต่ว่ามันเจ๋งนะครับคันนี้แล้วก็ วาย แซด เอฟ อาร์ หนึ่ง นะครับเป็น Yamaha นะครับผมแล้วก็ อาร์ เอ็ม อาร์ หนึ่ง เอ็ม นะฮะแล้วก็ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับก็คือ Ninja นั่นแหละใช่ไหมเออก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มี วาย แซด เอฟ อาร์ หนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ Ninja อีกตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับอันนี้ปี สองพันสิบห้า ก็ประมาณนี้ครับนี่แล้วก็มีแบบ Ninja แซด เอ็กซ์ ปี สองพันหก นะครับตัวนี้เห็นบ่อยครับผม เห็นโคตรบ่อยเลยครับตามบ้านเราเนี่ยนะฮะแล้วก็มี ซี บี อาร์ หนึ่งพัน อาร์ อาร์ นะครับอ่าเป็นไฟเบสด้วยนะครับเนี้ยก็ประมาณนี้ครับผมแต่ผมไปสะดุดตารถคันนี้ครับรถคันนี้นี่ผมไปยนโฉมของจริงมาแล้วนะครับไปขึ้นคอมมาให้ผมขับได้นะคันนี้คือผมไม่ได้สูงมากไงปกติรถบิ๊กไบค์มันจะออกแนวสูงๆหน่อยครับขาผมไม่ถึงนะ <laughs> เออแต่คันนี้ขาถึงนะครับคือมันออกว่าเบาะมันต่ำด้วยนะฮะแล้วเข็มมันสามร้อย สามร้อยแปดสิบ สามร้อยสี่สิบนี่แหละคือเข็มมันเยอะมากคือมองเข็มแล้วมันจะน่ากลัวครับผมอ่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเอาไปแข่งเลย Hayabusa ครับผม top speed เต็มสิบนะฮะแต่ไม่รู้ออกตัวแรงแค่ไหนนะครับอันนี้เป็น Hayabusa ตัว สองพันสิบห้า นะครับผมก็คันที่ผมไปยนโฉมมานี่ก็เป็นรถมือสองนะครับคือเป็นรถไม่มีทะเบียนนั่นแหละเขาก็เลยขายกันถูกนะฮะนี่ครับทัวร์นาเมนต์กัน drag นะครับสี่กิโลมาดูซิว่าการ drag สี่กิโลนี่มันจะมันแค่ไหนมาแล้วครับนี่ดูดูดูไปครับ นี่ เปลี่ยนเกียร์เองด้วยฮะ เฮ้ยแซงว่ะรถเราแรงกว่า โทษทีน้องรถพี่แรงกว่าว่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบเลยครับ ตอนนี้ขึ้นเกียร์หกแล้วนะฮะ เกียร์หกเราวิ่งกันอยู่ที่สามร้อยสี่ สามร้อยสิบ สามร้อยสิบสี่ไปแล้วครับ ตอนนี้จะขึ้นสองเอ้สามร้อยยี่สิบแล้วนะฮะ สามร้อยยี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห ชิวๆครับ สิวๆมากเลยนะฮะ อ่า ตอนนี้ yamatum O จากทีมไทยก็ชนะไปที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วต่อต่อไป semi-final นะครับ เจอกับ อ่า อ่านไม่ออก อ่านออกแค่จอห์นสันคำเดียว <laughs> ไอ้คำนั้นมันอ่านว่าไงวะ เลอันนะ เลอันนะ น่าจะอ่านว่างี้นะ นะครับ นี่ Hayabusa นะเฟ้ย เออ ตามทันเปล่า ตามทันเปล่า อ๋อ ตามทันเปล่า นี่หมอบด้วยอ่ะ ตามทันเปล่า เออ ตามไม่ทันนะสิ โอ้โห สุดยอดครับผม แรงโคตร อือหือ นี่ ดูเข็มซะก่อน เข็มน่ากลัวโคตรๆเลยครับ โอ้โห สุดยอด เอาละครับ รอบ final นะครับ เจอกับคนสเปนนะครับผม ดิเอโก อา จิมิเนสเปล่า ดิเอโก จิมิเนส อ่าน อ่านงี้เปล่าวะ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับ มาฮะ มาฮะ เจอกับรถอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่ารถเราแรงกว่าครับผม อ๋อ สู้ Hayabusa ไม่ได้นะครับ สุดยอดเลยอะ สุดยอด อะไรจะขนาดนี้ เจ๋งโคตรๆครับผม อือหือ วิ่งกันสามร้อยยี่สิบกว่านะฮะ คือถ้ามันมี drag ที่ไกลกว่านี้ก็ถ้าจะสนุกกว่านี้นะครับ คืออยากจะรู้เหมือนกันว่า <laughs> top speed มันเท่าไหร่นะครับ นี่ อุ้ยเจ๋งมาก นะฮะ แต่ถ้าให้ผมขับเหรอ ผมขับไม่ไหวอ่ะ คือการที่เราขับรถที่มันซีซีมากเกินเนี่ย มันทั้งหนักครับผม หนักแล้วยังไม่พอ คือมันแรงเกินด้วยนะบางที ถ้าเราบิดไปนิดเดียวนี่ เผลอบิดไปผิดนะ จบข่าวครับผม จบข่าวในที่นี้หมายความว่าล้มฮะ ล้มมาทีหนึ่งไม่คุ้มนะครับ มา มาแดกสนามนี้บ้าง โอ้ย สนามนี้จำกัดแค่หกร้อยห้าสิบนะฮะ หกร้อยห้าสิบนี่ก็แต่งได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกนะ ถ้าจะเอา Hayabusa ไปนะครับ เพราะว่า Hayabusa คันปกติที่แบบว่ายังไม่ได้แต่งก็หกร้อยยี่สิบสามไปแล้วนะครับ เราก็จะเอาคันนี้แหละไปแข่งนะครับ แต่เราเราก็ซื้ออีกคันหนึ่งก็เป็นสีน้ำเงิน อ่า ซื้อแยกไปครับ ไอ้คันนั้นก็เป็นคันแต่ง เราขี้เกียจไป เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่งใหม่อะไรเงี้ย มันยุ่งยากนะครับ อ่า ไปครับ Hayabusa อันนี้แบบเดิมๆนะ ไม่ได้แต่ง เราจะมาดูว่าแบบไม่ได้แต่งเนี่ย มันแรงแค่ไหน <laughs> มาดูกันเลยครับ สนามนี้เป็นสนามแบบหิมะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มา ลุยครับ ลุยเงี้ย โอ้โห แค่ออกตัวก็รู้เรื่องแล้ว เออ แค่ออกตัวก็รู้เรื่องนะครับ โอ้โห ชิวๆครับผม เห็นไหมฮะ แค่ออกตัวก็รู้แล้วครับ <laughs> ว่ามันต่างกันแค่ไหนนะฮะ โอ้โห สุดยอด นี่ไม่เห็นฝุ่นเลยครับ นำแบบไม่เห็นฝุ่นกันเลย โอ้โห <laughs> สุดยอดครับผม อ่า ต่อไปเจอรถอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน เจออะไรก็ไม่รู้นะ มองไม่ทันว่ะ โห แต่แค่ออกตัวก็กินขาดแล้วครับ สุดยอดเลย อ่า มีอะไรมาสู้ Hayabusa ได้หรือเปล่านะครับ ต่อให้เป็นนินจาก็เถอะนะ ก็สู้ไม่ได้แน่นอน ไปครับ โอ้ ชิวๆว่ะ อ่า ชนะแบบขาดลอยเลยครับ ต่อไปเจอคนสเปนเหมือนกันนะผม มาครับ มาฮะ อุ๊ย คันนี้แรงว่ะ แรงแค่ไหนกันเชียว แรงแค่ไหนกันเชียว อ่า โอ้ เปลี่ยนเกียร์ทีนี่แซงมึบเลย <laughs> แรงจัดครับผม โอ้ย แรงสุดๆนะ โอ้ สุดยอด โอ้ แน่นอนมากครับ วิ่งกันแทบจะสุดเข็มไปแล้วนะอ๋อ นินจานี่อายเลยนะ เดี๋ยวเราลองเอาไปแข่งในสนามปกติดูบ้างครับ ดูซิว่าจะสู้เขาไหวไหม <laughs> อาจจะสู้เขาไม่ไหวนะครับ อ่า มา สนามนี้แข่งได้หรือเปล่า แข่งได้นะครับ อัพถึงสองร้อย เออ หกร้อยห้าสิบ ก็แข่งในสไตล์ที่แบบว่าไม่ได้แต่งนะฮะ เรามาดูซิว่ารถเดิมๆเนี่ย เราจะแข่งชนะเขาหรือเปล่า มาครับ เอ้า ด่านนี้จับเวลาครับผม ตายแล้ว จะสู้ไหวไหมเนี่ย จับเวลาด้วยอะ จับเวลาซะด้วย เอาละมา จับเวลาก็สู้ครับ หนึ่งนาทีห้าสิบสามวิ ก็พยายามวิ่งให้มันตรงลายนะครับ อ๋อ แหกโค้งเปล่า แหกโค้งเปล่า อ่า ไปต่อครับ โอ้โห สุดยอด อ่า อุ้ย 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 รถปัด รถปัด อื้อหือ รถมันแรงไปครับ อ่า เข้าโค้ง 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 ไป รถเราแรงอยู่แล้ว จอยผมก็ไม่ค่อยจะดีด้วยนะ ไปครับ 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 อาจจะไม่ตรงลายมากนะครับผม โห จะยกไปไหนเนี่ย แรงเกินไปแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า Hayabusa นี่ถือว่าเร็วที่สุดหรือยังนะครับ ใครรู้ช่วยบอกทีครับว่ามอเตอร์ไซค์คันไหนเร็วเร็วที่สุดในโลกนะครับ หมายถึงว่า top speed นะ top speed คันไหนเร็วที่สุดในโลกครับ ช่วยบอกผมด้วยนะฮะ ไปครับ ยาวไป ยาวไป ยิงยาวครับ ยิงยาวครับ อ่า วืบ อีตอนช่วงระหว่างก่อนที่จะเปลี่ยนเกียร์สองนี่อันตรายมากครับ อันตรายมากเลยอะ วืบ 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 โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ บางทีเราก็เอียง เอียงเกินไปมั้ง โอ้โห มัน มันไม่ตัดเข้าโค้งเลยครับ เหมือนรถเรามาเร็วมากครับ เราต้องจังหวะเบรกไกลๆซะก่อน ไปครับ โอเค ไป ยาวไป โอเคครับเบรกครับเบรกครับ อือหือเรา เราเอียงมากเกินไปนะครับแล้วก็ สไตล์การเบรกมันไปเบรกล้อหน้าเยอะ ปึ๊บ ถึงหรือเปล่าเนี่ยสองนาทีไปแล้วครับ ไม่ได้เหรียญกับเขานะฮะ ดูแล้วไม่ได้เหรียญกับเขาแน่ๆครับผม รอบแรกก็ปาไปสองนาทีแล้วครับ โอ้โหผมผมเข้าโค้งผิดครับ I'm sorry นะฮะ อ่ะ โอ้ ทำไมทำอย่างนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน อือหือ คือมันจะต้องเลี้ยวยังไงวะ เอาใหม่ครับ โอ้โห อีตอนอีตอนมันภาพช้านี่มันทำอะไรไม่ถูกเลยนะ โอเค ต้องเบรกแต่เนิ่นๆนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห คือมันไม่ได้คือผมไม่ได้กดยกล้อเลยนะแต่ว่าเวลาเร่งเครื่องช่วงจังหวะที่ มันกระตุก คือแบบว่ารถเราไม่นิ่งครับล้อมันจะยกทันทีฮะ อ่าพยายามเอียงครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ อ่าโอเค ได้อยู่นะได้อยู่ ไปครับไปครับ โอ้โหเอาอีกแล้ว นี่กดรีวินกันแทบจะโค้งเลยเนี่ย โอ้โหเอาใหม่ครับเอาใหม่ อีตอนภาพช้าเนี่ยมันทำอะไรไม่ถูกจริงๆนะ โอเค ไปครับไปครับ ได้เรื่อยๆอยู่ พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ไปต่อครับผม หนึ่งนาทีห้าสิบเก้าวิก็ยังดีนะครับอย่างน้อยก็ได้ตั้งเหรียญทองแดงนะครับ ปึ๊บโอเค รถมันแรงมากเลยนะคันนี้ ผมก็พยายามเลี้ยง การเอียงรถไว้ให้ได้พอเหมาะพอเจาะนะครับ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย มีหุ่นเต้นด้วยว่ะ นะครับ เดี๋ยวหุ่นเต้นมันจะทำให้เราเสียสมาธินะครับ โอ้โห เอียงมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับผม ทำให้เราล้มได้นะ อ่า วิ่งตัดสักหน่อย โอ้โห หนึ่งนาทีห้าสิบเก้า ได้อยู่ โอ้โห เกือบไม่รอดนะผม อ้าว ห้าสิบเก้ากว่าครับ โอ้ เกือบไม่รอด <laughs> แต่ก็ แต่ก็มันก็ไม่รอดหรอกครับ เราก็ไม่ได้เหรียญไง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ยังถือว่าเราก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ โอ้ ซีซั่นสี่ครับผม แหมไวมาก โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดระฆังนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนนะฮะ และที่สำคัญนะครับ อยากได้ให้ อยากให้ทำรถอะไรก็ <laughs> เมนต์มาได้ล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again วันนี้ไม่ได้แต่งรถเลย เดี๋ยวค่อยแต่งคลิปหน้าแล้วกันครับ บ๊ายบาย